นำท่านนำศีลนำภาวนานำพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ บุญมันกับพระสยุคือเก่ามันก็บวกบุญขึ้นอยู่เสมอ ผู้ว่านับถือพระพุทธศาสนา อารมณ์ของเขามันก็บวกบาปอยู่มันมีก็เว้นขึ้นเขาก็นึกไปทางบาปเป็นอาหารของจิตของใจเขา ของไผของมัน ขันบุญมันยังว่าท่านพ่อ บุญมันจะไปเต็มอยู่พระอนาคามีผล ส่วนพระอรหันต์ผลเจ้าค่อยสีเหนือบาปเหนือบุญไป ยังว่าท่านถึงพระอนาคามีย่ามใหญ่มันก็ต้องในสร้างบุญในย่ามนั่น อ๋อใช่ ส่วนพระพุทธเจ้านั่น ผู้เพิ่นเป็นพระอรหันต์แล้วเพิ่นบ่ได้สร้างบุญเนี่ยล่ะเพิ่นทำประโยชน์ผู้อื่นล้วนๆ แต่เฮาเนี่ยขวดทั้งประโยชน์เจ้าของเท่าขวดทั้งประโยชน์ผู้อื่น จงทำประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงข้อความด้วยความไม่ประมาทเถิดพระพุทธเจ้า พระชีวาจังไรก็สร้าง ก็คำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นมนุษย์สมบัติเป็นสวรรค์สมบัติเป็นพรหมสมบัติเป็นนิพพานสมบัติแล้ว อาจารย์ได้ไหนเสียมาเหนือพระพุทธเจ้าไปมันเสียไม่บอกในใจโลกธาตุนะ สอนมัดด้วยมัดล่ะ ผู้เฮาก็ไม่จะเอาคำสอนของเพิ่นมาเล่มกลางนี่คือ ยืมเศษ ยืมทรัพย์เศรษฐีมาฆ่าหมู่เฮา ตอนนี้หมู่เฮาเป็นพระอรหันต์แล้วหมดแล้วครับเดี๋ยวส่งทั้งทุนทั้งกำไร ทานวัดศีลวัดภาวนาวัด อันไหนเต็มบริบูรณ์แล้ว ก็จังสิว่าท่านเป็นหนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เดี๋ยวนี้หมู่เฮาก็เป็นหนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่แล้วก็เป็นหนี้เจ้าของอีก คันใช่หนี้เจ้าของหมดก็ใช่หนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หมดละ คันหมู่เฮาบ่มีกิเลสก็เรียกว่าใช่หนี้เจ้าของหมดก็เรียกว่าใช่หนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หมดอีกคือกัน คันใช่หนี้เจ้าของพระท่านหมดก็ใช่หนี้เพิ่นบ่หมดคือกันจะว่าจังไหนเนี่ย ถ้าบ่เห็นโลดเห็นโทษได้โลภได้โกรธได้หลงเห็นจังไหนหมู่เฮาจังสิละได้ เฮาเห็นโทษได้โลภได้โกรธได้หลง เฮาจังสิ ละได้ทิมเบ็บโลภไปเดียวแล้วบ่หานี่นั่งภาวนายากละ นี่มันบ่เทมันบ่เห็นโทษก็เฮาหมู่เฮาสิละบ่ได้นี่ เฮาเห็นโทษในหลุมทานเพิ่ง เฮาก็ยังบ่ได้ หยาดน้ำนี่ก็ยังบ่ได้ทำท่าทำทางเว้นนี่ เห็นแต่บ่ไปเพื่อได้ปัจจุกระเต้นความผลกระเต้นเพื่อความได้ กับว่าข้อความได้กับบืนขึ้นมาพุ่นละ สู่ขึ้นมาพุ่นละบ่ลง อันนี้เฮาบ่เห็นโทษคักอันไหนเฮาก็ละบ่ได้เด้ เฮาเห็นโทษทั้งขี้ข้านเฮาจังสิมันได้ เฮาเห็นโทษทางความโกรธ เฮาจังสิละได้เฮาบ่เห็นโทษเฮาก็ละบ่ได้ ว่ามันพอแสบ พอแสบพอนัวอยู่พอใส่พอสอยอยู่ว่าซั่น หลง ว่าเป็นของมันของเที่ยงคือกันเฮาบ่เห็นโทษมันเฮาก็มาหลงอยู่ซ้ำเก่าหั่นล่ะ หลงว่าเป็นของสวยของงามมันคือกัน ถ้าบ่เห็นโทษความหลงเฮาเฮาก็มาหลงคือกันล่ะ หลงเป็นของทุกข์หลงว่าหลงว่าเป็นของสุขมันศาสตร์ภพหลงว่าเป็นของสุขก็สั่น คันเฮาบ่หลงว่ามันเป็นของสุขก็สั่นเฮาก็สิทิ่มยากทิ่มซ่ายังก็เบ็บบาดเดียวเฮาจะฮอดบ่ได้ยินฮอดเสียงฮอดดังหมด อันความหลงทั้งหลายมัน สิชนะไปได้ก็เพราะสติปัญญาของเฮาแก่กล้ามันจึงสิชนะได้ สติปัญญาของเฮาคันมันต่ำกว่าความโลภต่ำกว่าความโกรธต่ำกว่าความหลงอยู่เฮ็ดจังได๋มันสิละสิชนะได้สิละได้สิเว้นได้ เฮาเห็นโทษในหลุมทานเพิ่งเฮาเห็นโทษในหลุมหมุดหลุมคูดอยู่ ไผปัดจุกเข้ากับบ่ไปไผดึงแขนไปเฮาก็ฟืดขึ้น เฮาเห็นโทษในเกิดในแก่ในเจ็บในตายในวัฏสงสารนี่สันเฮาก็จังสิเว้นได้ละได้เด้เฮาบ่เห็นโทษเฮาสิละได้เว้นได้จังไดเว้าก็เว้าซื่อหั่นแหละ ปากก็ปากซื่อหั่นแหละ เฮาเห็นโทษว่าสกลในร่างกายนี่เป็นของเปื่อยของเน่าอีหลี เฮาจังสิหยุดกำหนัดราคะได้ นี่ก็เฮาเห็นว่ามันยังสวยอยู่เฮายังหลงหนังอยู่นี่เฮ็ดจังได สิภาวนาปานใดมันกดไว้ซื่อๆเนี่ยมันก็พานึกขันเศร้าออกจากภาวนามาแล้วมันก็หลงอยู่คือเก่าหั่นแหละ ให้ว่าสั่นว่าอันนี้เป็นนาควรคิด ภาวนาแปลว่าภาวนาทำให้เกิดให้มี ถึงสมถะและวิปัสสนาน่ะหยุดอยู่ว่าซั่น หยุดอยู่เห็นหยังหยุดอยู่เพื่อให้เห็นความบ่มั่นบ่เที่ยงนั่นเองล่ะ เฮ็ดใจให้หยุดอยู่ว่าซั่นเฮาแลนเบิ่งมันบ่เห็นเนี่ย เฮาเฮ็ดใจนิ่งอยู่ มันจังเห็นความบ่มั่นบ่เที่ยง ทำไมมันกำลังมันก็ถอนออกมา ว่าเนาะอันนั้นล่ะ เรียกว่ามันบ่มั่นบ่เที่ยง พุทโธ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 ไปแล้วก็ ถ้าได้เกี่ยวกับ กำหนดลมหายใจเขาออกเข้าไป มิดจันลั่นก็มี ถ้าเทียก็เห็นว่าลมมากระทบปึ้งแป้งปึ้งแป้งปึ้งแป้งอยู่ ถึงปานนั้นก็ยังถอนออกมาอยู่ อันมันกระทบกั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 บมันก็เป็นอนิจจังอยู่คือเก่าน่ะคือเฮาบริกรรมว่าพุทโธพุทโธเนี่ย อันความบริกรรมเฮามันก็เป็นความเกิดดับอยู่ในความบริกรรมพุทโธพุทโธ นิ่งอยู่จะพุทขึ้นไสโธขึ้นไสมันก็พุทขึ้นนี่โธขึ้นนี่ก็เห็นความเกิดดับอยู่แต่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ่ได้เกิดได้ดับไปไหนได้ล่ะ มันก็เกิดดับแต่ความนึกความคิดเท่านี้มองสั่นว่า ถ้าบ่หลงหนังก็บ่มีแนวหลง เฮาหลงหนังว่ามันสวยมันงามมันเฮาก็หลงอันอื่นคือกันนั่นล่ะ เฮาหลงหนังว่ามันเป็นของมันของเทียงมันเฮาก็หลงอันอื่นคือกัน หนังหุ่มอยู่ในรอบนี่ อันอื่นอื่นคือกันหมด เหนียวไปใส่ก็มีแต่เงินเก่าเลยบ่มีเงินใหม่เลย นึกไปใส่ก็มีแต่เงินเก่าบ่มีเงินใหม่ แต่ห่างนึกแต่ห่างคิดห่างไม่ของเก่า อารมณ์ก็ไปน้ำตาก็ไปน้ำหูไปไปน้ำจมูกไปน้ำลิ้นไปน้ำกายไปน้ำใจนะ กระใจดวงเดียวเนี่ยก็นึกอยู่นี่เมื่อแล้วเป็นยักษ์เทียเนี่ย ตายค่านึกค่าคิดคนเฮา ตายค่าความอยาก เพราะมันพานอิ่ม เพราะเราเห็นในในไตรโลกธาตุเนี่ย เต็มไปด้วยแน่แน่บ่มันบ่เที่ยง เดี๋ยวไปทางไหนก็ได้ จิตใจมันเพิ่นมันก็มีเบรกอยู่คือเก่านะ มันเพิ่นบ่มีเบรกนี่ก็เพราะมันบ่เห็นความบ่มันบ่เที่ยงเหตุที่ท่านจึงพิจารณา ตามเป็นจริงไว้ ว่าให้มันหลงไป มันหลงว่าเป็นของมันของเที่ยงก็เรียกว่ามันหลงถ้ามันพิจารณาตามเป็นจริงในตอนนี้มันก็บ่หลงถ้ามันพิจารณาว่าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นของมีอยู่มันมีกับแว่นขึ้นกันมันก็บ่อกตัญญูมัน นั่นก็บ่สำคัญตัวมัน เป็นหนี้เฮาเท่าไรก็เป็นหนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น พระอนาคามีใส่หนี้เกือบหมดแล้วพระอรหันต์ใส่หนี้เจ้าของก็หมด ใส่หนี้พระพุทธเจ้าก็หมด หมู่เฮานี่คันกิเลสทั้งหลายก็เป็นหนี้เจ้าของหลายคันโลภยังจัดก็เป็นหนี้เจ้าของหลายก็โกรธยังจัดก็เป็นหนี้เจ้าของหลาย หลง หลงขามันบ่หลงมันก็บ่โลภมันบ่หลงมันก็บ่โกรธมันหลงว่ามันของมันอ่ะก็มันที่มาโลภมาโกรธมาหลงอยู่ในวัฏสงสารเนี่ย ถ้ามันบ่หลงว่ามันของมันมันบ่หลงว่ามันของผู้อื่นก็มีแต่สังขารในกองทุกข์สิโลภโกรธหลงมันก็เบาไปหลายหลายว่า เบาไปหลายเติบมันมันสำคัญของมันมันก็สำคัญของผู้อื่น มันอยากเอาชนะผู้อื่นนู่นที่ฮะเนี่ยชนะมัน มันบ่บ่อยากชนะมันนี่มันอยากไปชนะภายนอกมันอยากชนะแต่ผู้อื่น ว่า อยากอยากแข่งแต่ผู้อื่นผมบ่อยากแข่งเจ้าของบ่อยากแข่งกับกิเลสเจ้าของเนี่ยหมู่เฮาก็มันสิบ่พ้น กิเลสกูมันมีเท่าไรกูก็สิเอาปัญญาออกต่อสู้มันเท่านั้นหมู่เฮาบ่ได้ว่าเนี่ยคิดว่าแต่สิเอาชนะผู้อื่นเหตุนั้นสั่นหมู่เฮาจึง มาเศร้าไงจังหม่อนนอนน้ำทั้งขั้วอยู่นะซุมื้อนี้เห็นบ่ เป็นของไปยากเป็นของพ้นยากอยู่ ผู้เฮาปัญญาบ่บ่เหนือความหลงเจ้าของผู้พ้นปัญญาเหนือความหลงเจ้าของเพิ่นก็พ้นง่ายๆ ท่องเที่ยวในวัฏสงสาร ผู้ออกจากวัฏสงสารนั้นพระอรหันต์มู่เฮาท่องเที่ยวมู่เฮา ออกประเทศนอกก็ได้ ไปประเทศอินเดียก็ยังมันประเทศเกิดแก่เก็บตายอยู่ซ้ำเก่าหั่นน่ะไปประเทศอเมริกาก็มันประเทศเกิดแก่เก็บตายอยู่คือเก่าน่ะ ส่วนผู้พ้นพ้นไปแล้ว เพิ่นบ่มีแก่มีเก็บมีตายแต่เพิ่นออกนอกประเทศเตี้ยประเทศเก็บประเทศตายไปแล้วประเทศโลภประเทศโกรธประเทศหลงเพิ่นก็ไปแล้วออกไปแล้ว มู่เฮาก็ติดที่ในประเทศโลภประเทศโกรธประเทศหลงอยู่นี่นะ กินแล้วขี่บ่พี่จะเคลียร์เพิ่นว่า เออ ว่าไปใช้กับบ่ถือ ถือเจ้าของเนี่ย ว่าเพิ่นเกิดแก่เก็บตายนี่ก็มันถือเจ้าของอ่ะ กับผู้ผู้ใดใครเพิ่นนั้นก็ตากเนี่ย มันเกิดมันแก่มันเจ็บมันตายมันก็กระตากออกมาแล้วมันเป็นทุกข์มันก็กระตากออกมาตัว ถามมาตัวโลภตัวโกรธตัวหลงมันไผก็มันผู้เว้าผู้นึกผู้ฟังอยู่นี่คำว่าพ้น ที่ไปหาไสเอก พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ไปหาไสยังสิพ่อกับพ่อหาอยู่ในใจ ใจนับถือกับพ่อหันตัวใจว่านับถือกับพ่อพ่อแหละ เห็นก็เห็นอยู่ใจ เห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขันมีอยู่ใจก็เห็นอยู่ใจขันว่ามีอยู่ใจใจว่านับถือจะไปหาไสมันจังที่เห็น นั่น อันนี้เป็นหน้าที่ ที่ถามมาหาเจ้าของ โลภโกรธหลงกับมันผู้เจ้าของตัวเป็นผู้ว่าผู้บัญญัติขึ้น เมื่อโลภโกรธโหลงกับมันเจ้าของตัวเป็นผู้บัญญัติขึ้นแต่มันใจ ก็มาฆ่าใจผู้เดียวเนี่ย เห็นกับมันใจเป็นผู้เห็น ผู้บ่เห็นกับมันใจเป็นผู้บ่เห็น คนตายมันไม่มีใจอยู่หัน โลภกับมันใจเป็นผู้สร้างขึ้นโกรธกับมันใจเป็นผู้สร้างขึ้นหลงก็เป็นผู้ใจผู้สร้างขึ้นผู้ที่รู้เท่ากับมันใจเป็นผู้ที่รู้เท่าผู้ที่บ่รู้เท่ากับมันใจอันเดียวไม่ผู้อื่นสิมาญาติเท็จ ว่าซั่น ผู้สมมุติว่าได้กับมันใจเป็นผู้สมมุติผู้สมมุติว่าเสียกับมันใจเป็นผู้สมมุตินั่น ตกลงแล้วมากองอยู่ใจอากยากคือความดีความชั่ว ความโง่กับมากองอยู่ใจใจบ่โง่ใจผีตัวใดมาโง่ใจบ่สลาดใจผีตัวใดมาสลาด โง่ลงหัน รับทั้งทั้งเอื้อมทั้งออมันยังสิได้ บาปกับมันใจเป็นผู้รับเพชรแล้วบุญกับมันใจเป็นผู้รับเพชรแล้ว คนตายบ่จักดินฟ้าอากาศมันบ่จักบาปบุญคนโทษอิหยังนี่ มันบ่จักเย็นร้อน อ่อนแข็งอิหยังไปถามมันมึงรู้ดินน้ำไฟลมทางนอกมันก็บ่ฮู้จักอิหยัง ถามไปถามมาค่ะ เรียนบงูกินหางของเก่าหันเนี่ย ก็เรียนมวยครับเจ้าของของเก่าหัน สมมติว่าได้กับมันเจ้าของ สมมติว่าเสียกับมันเจ้าของ คือใจเนี่ย เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงปฏิเสธ ว่าสัพเพธัมมาอนัตตาติว่าซั่น ทำไฟเกิดไฟดับ ก็เป็นเกิดเป็นดับอยู่สั่นทำไฟบ่เกิดบ่ดับก็เป็นธรรมมันบ่เกิดบ่ดับอยู่สั่น ไม่มีไผเป็นเจ้าของพระนิพพานก็บ่ได้ว่าสิ ปล่อยเว้นเช่นแซงผู้ใดเนี่ย มูโตมีโลภมีโกรธมีหลงอยู่แล้วบ่ได้มาหาเฮาจักเทียดอกพระนิพพานก็บ่ได้ว่า มูโตน่ะเป็นคนโลภคนโกรธคนหลงอยู่เดียวนี่สังขารก็บ่ได้ว่าทุกขานี่แล้วเป็นสังขาร พระมูเจ้าพี่น้องเกิดแก่เจ็บตายโลภโกรธหลงก็นี่สังขารก็บ่ได้ว่า ตกลง ก็เลยมันฆ่าผู้เจ้าผู้เดียวหมด ผู้ใดใครกับผู้นั้นกระตาก โอ้ยเบื่อเด้เพราะว่า โอ้ยเขียนทุกข์เด้เพราะว่ากับผู้เป็นทุกข์ตัวบน โอ้ยบ่เป็นทุกข์หรอก มาสั่งกับมันผู้ผู้ผู้เก่าเป็นผู้ว่าหมด บ่มีผู้ใดมาว่าจักเทีย บ่ได้ใจดวงนี้ไม่มาโอ้ยดีใจเด้เพราะว่าหนึ่งหมู่เฮา ถ้าว่าได้ใจไม่มาจะใส่มาดีโอ้ยเสียใจเด้เพราะว่าหมู่เฮา เจ้าก็ใจมันเสียไปใส่อันผู้ว่าเสียใจกับมันใจเป็นผู้ว่าผู้ว่าดีใจกับมันใจเป็นผู้ว่ามัน ผู้ว่าห่อนเด้กับมันใจเป็นผู้ว่าผู้ว่าหนาวเด้กับมันใจผู้ว่าเนี่ย ผู้ใดมาหยาดว่าอยู่นี่ผู้ใดมาหยาดได้หยาดเสียน้ำอยู่นี่ โอ้ยตายแล้วเพราะว่า ผู้ใจผู้ว่าโอ้ยเกิดแล้ว ใจกับเม่นผู้ใจนั่นเป็นผู้ว่าหมด ผู้บ่ว่ากับมันใจผู้ว่ากับมันใจ ทิมใช้ไผกับอะไร ห่อนเด้หนาวเด้เย็นเด้อุ่นเด้ แสบเด้นัวเด้เป็นว่าใจเป็นผู้ว่าโอ้ยดีใจเด้ใจกับเป็นผู้ว่าโอ้ยเสียใจเด้ใจเป็นผู้ว่า ว่าไปว่ามาตรงกินปูนตรงออกค่อนท่อมันก็ว่าฆ่าอยู่ใจนี่แหละเหตุฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่าใจนี่ก็เป็นแต่สักว่าใจไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นเพียงจิตตานุปัสสนาพิจารณาธรรมที่เป็นกุศลหรืออกุศลที่บังเกิดกับใจเป็นอารมณ์ว่าธรรมนี้ก็สักว่าธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นเพียงธรรมานุปัสสนากายนี้ก็สักว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นเพียงกายานุปัสสนาพิจารณา เวทนาคือสุขทุกข์และไม่สุขไม่ทุกข์เป็นอารมณ์ว่าเวทนานี้ก็สักว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นเพียงเวทนานุปัสสนาเท่านั้นพิจารณา ธรรมที่เป็นกุศลหรืออกุศลที่บังเกิดกับใจเป็นอารมณ์ว่าธรรมนี้ก็สักว่าธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นเพียงธรรมานุปัสสนาปัจจุบันก็เป็นแต่สักว่าว่าปัจจุบันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นเพียงปัจจุบันนา อนัตตาอดีตก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นเพียงอดีตเรียกว่าอดีตก็เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ไม่สัตว์ไม่ใช่บุคคลอนาคตก็เหมือนกันเหตุฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้พิจารณาลงสู่อนัตตาธรรม บ่แม่นสัตว์บ่แม่นบุคคลดอกว่าซั่น บ่สมมุติว่าปล่อยมาว่างก็ได้คันเมื่อรู้เท่ามันมันปล่อยเองมันมาว่างเองมัน คันรู้รู้เท่ามันก็บ่ปล่อยบ่ว่างเองคันรู้เท่าแล้วก็ว่างซะที่พัดว่าสิว่างอย่างไรคันรู้เท่าว่าบ่แม่นสัตว์บ่แม่นบุคคลแล้วมันก็ว่างเองมันนั่นเอง ทำทั้งหลายไผมาเป็นเจ้าของมันตาหูจมูกลิ้นกายใจไผเป็นเจ้าของมันมันมีผู้เป็นเจ้าของเนี่ยเดี๋ยวนี้ เออ ตาเป็นแต่สักว่าตาหูเป็นแต่สักว่าหูลิ้นเป็นแต่สักว่าลิ้นกายเป็นแต่สักว่ากาย ใจเป็นแต่สักว่าใจ ว่าเป็นสัตว์ว่าเป็นบุคคลพระพุทธเจ้าสอนธรรมะสั้นสูง ธรรมะสั้นต่ำก็สอนใจนะ ใจปฏิประพฤติดี พันใจว่าประพฤติดีใช่ผีตัวได้มาประพฤติดีเพิ่นว่าสั่น พันใจว่าประพฤติชั่วใช่ผีตัวได้มาประพฤติชั่วสั่นความ ผลของความชั่วไปหาไผสั่นไปหาใจเพิ่นว่าสั่นผลของความดีก็ไปหาผู้ใสก็ไปหาใจ บ่ได้ไปหาบ่อื่นบ่ได้เอิ่นมาผู้ขาเฮ็ดดีแต่ความดีจังว่าเด้อผู้ขาจับไฟแล้วความร้อนให้มาซะเด้อก็บ่ได้เอิ่นเนี่ยแต่เฮาเว้นก็ มันก็ยังบ่ร้อนเนี่ยเฮาเฮาเว้น เฮาบ่ได้จับเดียวนี่เฮาบ่ได้ร้อนในไฟ เนี่ยเฮาบ่ได้นึกโกรธเท่ากับบ่ร้อนเดียวเนี่ย เฮานึกอยู่ซื่อเฮาบ่ได้นึกโลภนึกโกรธบ่นึกผู้ใดสร้างผู้ใดเฮาก็บ่เห็นร้อนเดียวนี่เฮานึกขึ้นมาบ่เดียวนี่รู้คันเฮาบ่เฮาบ่ร้อนนั่น ส่งเสริมมามึงรู้เอ้ยผู้นั้นก็เป็นตาสร้างอย่างซี่ผู้นี้ก็เป็นตาสร้างซี่ก็บ่ปรุงแต่งขึ้นมารู้คันบ่มันบ่ คันมันบ่หนักใจโลด คันอยู่ซื่อว่าเสยอยู่ซื่อได้มันหนักใจบ่สั่นบ่ อุเบกขากับสติเป็นธรรมทำลายอันอวิชชาอันความบ่รู้แจ้งพระพุทธเจ้าเพิ่นว่า ความว่างเสยต่อสิ่งทั้งปวงนั่นเองพระพุทธเจ้าว่าเป็นธรรมทำลายอวิชชาความโง่อย่าง เขาไปเคี่ยวบดเอื้อมมึงรู้ผู้นั้นก็ว่างซะในกูผู้นี้ก็ว่างสิให้กูไปนอนพลิกหน้าพลิกหลังมึงรู้คันบ่ฮ้อนขึ้น เฮาตัวสร้างขึ้นความฮ้อนก็ได้ เรียกว่าอนัตตาฮ้อนอันนั้น เอาอนัตตา บ่ฮ้อนใช่ อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน เอาความดีเป็นที่พึ่งของตนเอาความชั่วออก อนัตตาชั่วให้เว้นอนัตตาดีให้สางขึ้น อันบ่แม่นสัตว์บ่แม่นบุคคลก็มีความหมายอันเดียวกันนะ สิว่าอนัตตาอนัตตาปานไหนก็สร้างคันมีโลภมีโกรธมีหลงอยู่เนี่ยมันมันก็ควบเก่าหั่นแหละ คันว่าท่านเห็นโลภเห็นโทษโลภโกรธหลงมันก็ควบเก่าหั่นแหละ กระท่วงซื่อๆนั่นแหละ ตื่นท่วงกระบ่วงฮัดข้ออยู่ซ้ำเก่าหั่นแหละ คันเครียดก็เครียดให้เจ้าของหั่น ก็เป็นน้ำกูนี่แหละ หลงโลภหลงโกรธหลงหลงกูจังได้มาท่องเที่ยวอยู่จังซี่ก็ฮัดมาจังซั่นก็ก็เบาไปได้ละกิเลสหมู่เฮาก็ได้ ตื่นขึ้นมานะ ไปเชื่อตีแต่ผู้อื่นพุ่น เป็นสรณังคัจฉามิเจ้าของบ่ตี คนนี้ตีผู้อื่นได้กินเขาก็แซ่บแม่นบ่ นอนก็รับแม่นบ่ อากาศก็ดีแม่นบ่ ต่างคนต่างตีเจ้าของเขาแล้วในโลกอันนี้การทะเลาะเบาะแว้งมันสิมาแต่ไส กูบ่ดีตอนไหนกูก็สิตีกูตอนนั้นของแม่นบ่ ต่างคนต่างสิเทศเอากันพระปฏิเทศเอาโยมโยมปฏิเทศเอาพระลูกศิษย์ปฏิเทศเอาอาจารย์อาจารย์ปฏิเทศเอาลูกศิษย์ บ่จักเป็นผู้ใดจะเป็นอาจารย์กันเออ นี่ก็วุ่นปันไก่ตอดตดจังจ้ะ บ่หวังว่าสิเทศเอาเจ้าพระพุทธเจ้าแล้วเพิ่นเหนือโลกแล้วอันนั้น ญาติเอาความเอาญาติเอาความพระพุทธเจ้ามา มาเถียงกันตัวหมู่เฮามันมีกิเลสอยู่ อืม แล้วมันหมดไปแล้วหมู่เฮาก็บ่ได้เถียงแล้ว หมู่เฮาก็สิเฮียนวิชาเคล็ดลาบบาดนี้ เคล็ดลาบความโลภความโกรธความหลงตัว เฮียนวิชาเคล็ดลาบความโลภโกรธหลงได้เดียวนี้ คันบ่คันบ่แค้นเคล็ดลาบอยู่น่ะมัน ยังพอใช้พอสอยอยู่น่ะมันก็ โลภมันก็โกรธมันก็หลงอยู่หั่นแล้วที่ว่าจังไดมัน เออ เพราะว่าโอปนยิโกน้อมเข้ามาใช้ใจ พระคนไปให้ยั่วพระยั่วตัวได้ ว่าเป็นพระอรหันต์ก่อนผู้ดังพี่แง่พี่แง่เพิ่นกูเป็นพระอรหันต์อีหลีจังเพิ่นย่องบอกว่าซั่นโลภกูก็มีโกรธกูก็มีหลงกูก็มีอยู่ก็จะไปรับละบ่กับเพิ่นย่องก็ได้ เออ เอาเขาว่าพี่บ้าย่องเพราะอะไรไหม แต่เฮากินข้าวอิ่มแล้ว เฮาจะไปถามเพิ่นซั่นบ่ผู้ขาอิ่มแล้วบ่กินข้าวนี่เพราะว่าผู้ขาหิวข้าวอยู่บ่เหอเพิ่นว่าสิว่าซั่นบ่ ก็แม่นเฮาถ้าผู้ที่รู้จักน่ะ สมมุติได้สั่นเฮาซะก่อนเอา สมมุติในสั่นเฮาก็บ่ผิด สิว่าสั่นเฮาก็สร้างสั่นบ่เฮาก็ตาม ขออย่ามีโลภโกรธหลงธรรมะของพระพุทธเจ้าก็มีบันผีอยู่ เอาน้ำไม่เฮากินได้อานนท์เลย เอาน้ำไม่เฮาสันได้อานนท์เลยเฮาเมื่อยสัน ไปไปตักน้ำมาสัน น้ำมัน เขียนไปนี่มัน ห้าร้อยเหลี่ยมเด้ขอหน่อยสันน้ำมันขุ่นแน่สัน คนบางคนก็โตไปเบิ้งสะก้อนว่าจะเฝ้าคัดค้านหลายว่าสัน อะไรไปเบิ้งน้ำใส อัศจรรย์ไงได้เอามาให้พระองค์เจ้า พระองค์เจ้ากินน้ำสันน้ำหิวน้ำ หิวเพิ่นก็ใส่คำว่าหิวอยู่ได้หรอเพิ่น เพิ่นทางบ่เอาโทษกับไผ บ่ยินดีในเกิดมันสิมาเกิดให้หยัง บ่ยินดีในแก่มันสิมาแก่ให้หยัง บ่ยินดีในเก็บมันสิมาเก็บให้หยังมันก็ เข้าสู่พระนิพพานหมดละ บ่ยินดีในตายมันสิมาตายให้หยัง คือเฮาบ่ยินดีอยากมาพูดจะก่อเนี่ยมันได้มาบ่เฮาก็บ่ได้มาเนี่ย เฮายินดีอยากมาเฮาจังได้มาตัวเฮายินดีในพระนิพพานเฮาก็จะไปพระนิพพานมาสั่นตัว เออ เฮายินดีในความบ่โลภบ่โกรธบ่หลงเฮาก็จะไปหาความบ่โลภบ่โกรธบ่หลงพุ่นล่ะ บอกสั่นว่า พระอรหันต์เพิ่นยินดียินร้ายบ่ เพราะว่าเพิ่นยินดีในบาปจักเทื่อ ผู้ใดว่าเพิ่นยินดีในทางเฮ็ดผิดจักเทื่อ อย่าจะไปเฮ็ดจังซั่นอย่าไปเฮ็ดจังซี่เพราะว่า เพิ่นก็ยินดีในทางบ่มีเวรในภัย เหตุฉะนั้นจึงลดตำแหน่งลงให้มีศีลห้า มีศีลห้าแล้วก็เห็นหนทางล่ะเห็นหนทางไปสู่พระนิพพานล่ะ แต่พระท่านมีศีลห้าอยู่แล้วก็ ยังมัวเมาอยู่ยังไม่เห็นคักปานไหนเห็นฝรั่งล่าง มีศีลห้าบริบูรณ์บ่เสียดายล่วงละเมิดศีลห้า บ่เสียดายล่วงละเมิดอบายมุข เห็นหนทางล่ะ นั่นห้องขี้ขี้แก่ที่มันมันจะไปพระนิพพานเบิดมันทำบ้านไม่คิ้ว หมู่เฮาก็จะไปพระนิพพานคือกันนั่นล่ะ บ้านถึง พระโสดาบันยังยังบ่เห็นหนทางคัก ยังมีความหวังอยู่ มันสัตว์ทั้งหลายเกิดมาในโลกเต็มโลกเต็มสงสาร เกิดมาด้วยกรรมของเจ้าของ ที่ได้เข้าสู่พระนิพพานหมดสัตว์ซุ่มนี่ แต่หางบ้านไม่คิ้ว ว่ามือนั้นมือนี้ สัพพโสดาบันไม่เขี้ยว มืออื่นหมายความว่าเกิดอีกชาติหนึ่ง มือต่อไปเรียกว่าเกิดอีกสองชาติ เออสามชาติมือต่อไปสองชาติสามชาติ มีแนวใหม่บ่มีแต่แนวเก่านะ ตื่นขึ้นมาก็มาเอาตานี่ใส่ตา ตื่นขึ้นมากับใส่หูใส่จมูกใส่ลิ้นใส่กายใส่ใจนึกคิด ขันเบื่อกับเบื่ออันนี้ขันบ่เบื่อกับบ่เบื่ออันนี้ ขันพ้นกับพ้นไปอย่างนี้ สัตว์ทั้งหลายทำไมจึงมีตาเพราะชอบเล็งแลดูรูปไม่เบื่อไม่หน่ายสัตว์ทั้งหลายทำไมเป็นเหตุไหนจึงมีหูเพราะชอบฟังเสียงบ่เบื่อบ่นาย สัตว์ทั้งหลายทำไม จึงมี จมูกเพราะชอบดมกลิ่นบ่เบื่อ บ่เบื่อบ่นาย สัตว์ทั้งหลาย ทำไมเหตุไหนจึงไม่เล่นเพราะชอบลิ้มรสสันบ่เบื่อบ่นาย สัตว์ทั้งหลาย เป็นนั้นจึงไม่กายเพราะชอบเย็นห่อนอ่อนแข็งมากระทบ สัตว์ทั้งหลายทำทำไมจึงไม่ใจทำไมจึงมีใจเพราะชอบนึกคิดไม่เบื่อไม่หน่าย ขันเบื่อหน่ายจะไปนึกคิดที่หยัง สารสั้นกับผู้พ้นพ้นพอแล้วคนยังจัง ยังเอาตามาใส่สมบัติตาย่างไปขันว่าเมื่อนายตา เพื่อนายผู้ไปยึดถือว่าตาหูจมูกเลี้ยงกายใจเป็นตนเป็นตัวเป็นเล่าเป็นเขา เพื่อให้เบื่อนายความหลงอันนั้น ใส่อยู่ห่างว่าให้หลง ไม่ให้หลงว่าเป็นเล่าเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคล ใส่โดยความจำเป็นนี่ซื้อ ร่างกายใครใส่โดยความจำเป็นนี่ซื้อ วาจาใครใส่โดยความจำเป็นนี่ซื้อ ไม่ให้ถือว่าเป็นของหมันของเทียง ใจเกิดดับเป็นบ่ ใจเกิดดับเป็นอยู่ เกิดดับเร็วที่สุดใจจนติดกันเป็นพืช เหตุสั้นพระเจ้าพ่อยืนยันว่าใจเป็นพระนิพพาน เป็นหนทางเข้าสู่พระนิพพาน เศร้าแล้วนี่ มันเศร้าเนี่ยหมายความว่าไงมันเกิดขึ้นห้องอีอีขึ้นมันก็เศร้า คือเฮาเว้านี่ เว้าไปแล้วก็ล่วงไปคือกัน นึกขึ้นมาแล้วก็ล่วงไปคือกัน มีอันไหนตั้งอยู่จากแนวบ่ท่าน เดี๋ยวนี้ก็ใกล้สิตายก็วังขึ้นมาวันหนึ่งอ่ะ ยับเก่ายับเก่ามีแต่แนวยับเก่ายับเก่า หายใจเข้าออกก็มันรอบเก่าบ่ได้รอบใหม่มาจะใช้ เกิดแก่เจ็บตายก็รอบเก่าบ่มันรอบใหม่มาจะใช้ กินแล้วทายออกก็ว่ามันรอบ ไม่รอบเก่าน่ะ ชีพจรเดินปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่เนี่ยก็ว่ามันรอบไม่ก็รอบเก่าน่ะ พลิบหูพลิบตาก็มันรอบไม่รอบเก่า